ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดย์อีกครั้งนะคะ ในช่อง Perfume Diary วันนี้เรามารีวิวน้ำหอม Love in White by Creed น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ classy classy แล้วก็ classy ตัวหนึ่งเลยนะคะ ของโลกใบนี้ที่คุณผู้หญิงอย่างน้อยในชีวิตน่ะคุณควรจะลองไปหาดมดูนะคะ น้ำหอมบ้าน Creed เนี่ยเขามีชื่อเสียงมาจากการที่เขาใช้วัตถุดิบชั้นนำทั่วโลก และในขวดนี้นะคะ ก็ได้วัตถุดิบชั้นนำทั่วโลก 5 ทวีปเข้ามารวมตัวกันเป็นน้ำหอมขวดนี้ มิเชลโอบามาก็ยังใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะคะ เป็นน้ำหอมที่เราให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นของคนชั้นสูง มันมีความแพง มันมีความสูงสักคือถ้าเกิดว่าเขาสามารถใช้วัตถุที่ดีที่สุดในโลกมาปรุงอะมันต้องดีมากๆแน่ๆเลย Creed เขาถนัดเลยอะกับการทำน้ำหอมแบบนี้ก็คือบ้าน Creed เนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากกับการทำน้ำหอมให้กับทางพวกราชวงศ์อังกฤษและราชวงศ์ยุโรปนะคะ แล้วก็ราคานี้ก็คือมหาโหดเช่นกันตัวนี้นะคะ เขาทำมาตั้งแต่ปี 2005 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเกือบ 20 ปีแล้วเนาะน้ำหอมตัวนี้นะคะ ปรุงโดยคนในตระกูลบ้าน Creed นั่นก็คือเอลวินครีดกับโอลิเวียครีดนั่นเอง เขาได้แรงบันดาลใจในการปรุงน้ำหอมกลิ่นนี้มาจากการร่องเรือค่ะ คนที่อยู่เมืองไทยคิดว่าตอนนี้ก็มีแล้วเช่นกันนะคะ ถ้าใครที่มาเที่ยวที่ลาสเวกัสที่เราอยู่นะ เขาก็จะมีอยู่ใน Forum Shop แล้วก็จะมีในแฟชั่นโชว์มอลล์น้ำหอมตัวนี้มาในลักษณะเป็นขวดสีขาวนะคะ แล้วก็ฝาไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะคะ batch ใหม่ๆเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นฝาสีขาวแล้วก็จะมีโบสีเงินตรงนี้นะคะ Love in White ที่เราได้มานะจะเป็นตัว tester แต่เราเชื่อว่าตัวนี้คือเป็น batch เก่าแล้วนะคะ ด้วยจากที่สีฝาของเขาเนี่ยเป็นสีเงินรุ่นใหม่นี่คือก็จะเป็นฝาสีขาวแล้ว ระดับความเข้มข้นของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของ Eau de Parfum นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ label มาให้เป็น Amber Floral ซึ่งคุณคิดว่ามันก็คือกลิ่นดอกไม้ใช่ไหมคะ ตัว top note ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Orange Peel จาก South Spain เขาได้ Magnolia ภูเขาจากเทือกเขาในกัวเตมาลา เขามีไอริสจากอียิปต์เขามี jasmine มาจากอิตาลี แล้วก็มีดอกกุหลาบจากบัลแกเรียน ซึ่งถือว่าเป็นดอกกุหลาบที่ดีที่สุดพันหนึ่งของโลกเนาะ แล้วเขาก็จะมีดอกนาซิซัสจากประเทศฝรั่งเศส ตัว base note ของเขาเนี่ยเขาได้ ambergris จากทะเลแคริบเบียน มี sandalwood จากอินเดีย แล้วก็มีวานิลาค่ะ เรามาฉีดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อคืนก็คือฉีดไปแล้วด้วยแหละ เพื่อทดลองกลิ่นนะคะ ก่อนที่จะมารีวิวในวันนี้ สเปรย์ทำได้ดีมาก คือจริงๆแล้วอะเวลาอธิบายกลิ่นอะมันจะต้องรอสักพักหนึ่งให้กลิ่นมันหมดความเป็นแอลกอฮอล์เพื่อที่เราจะดมกลิ่น แต่ว่าติดนิสัยเสียเงี้ยฉีดปุ๊บชอบดมเลย มันเปิดมาเป็นกลิ่นส้มค่ะ แต่ว่ามันเป็นส้มที่มันไม่ได้ใสอะมันเป็นส้มแบบที่ค่อนข้างจะทึบเล็กน้อย มันเป็นส้มที่ไม่ได้มีความบาดจมูก มันแค่จะแหลมเล็กน้อยนะคะ ในช่วงเปิดเท่านั้น แล้วก็กลิ่นเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆส้มตุ่นๆที่มันไม่ได้ออกแนวโปร่ง แต่ก็ไม่ได้มีความทึบมากนะคะ มันเป็นกลิ่นกลางๆ ระหว่างความโปร่งกับความทึบ ช่วง dry down ลงไปแล้วเนี่ย ตรงนี้คุณจะได้กลิ่นดอกไม้ขึ้นมา แต่มันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มันไม่มีความแหลมคมใดๆ มันมีความกลมเกลี้ยงละมุน เป็นดอกไม้ครีมครีมนุ่มๆ สีแบบขาวขุ่นๆน่ะ พอกลิ่นมัน dry down ลงไปแล้วอะ กลิ่นมันมีความนุ่ม มันมีความละมุน อย่างแบบผิวเราเนี่ยก็จะได้เป็นกลิ่น ambergris ออกมาเป็นแบบจางๆ ซึ่งบ้าน Creed เนี่ยเขาชอบใช้ ambergris หรือว่าสำรอกปลาวาฬเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบของการปรุงน้ำหอมในบ้านของเขา ในตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะมี ambergris แล้วมันก็จะให้ความแบบเค็มๆ marine แบบนิดๆนะแต่เวลาพอมันไปผสมกับดอกไม้ต่างๆนะคะ มันทำให้กลิ่นได้ออกมาเป็นความสะอาด มันมีความละมุนกลม แต่ช่วงตอนท้ายเนี่ยมันก็จะไปผสมกับดอกไอริส ซึ่งมันให้ความรู้สึกเป็นแป้งๆนวลๆด้วยค่ะ อย่างเมื่อคืนน่ะเราฉีดไว้กลิ่น ambergris ออกมาชัดเจนมาก ตอนที่เราถ่ายเนี่ยคือเป็นช่วงเช้า กลิ่นมันไม่ออกมาแปลกดีไหมคะ มันคือวัตถุดิบจากธรรมชาติอะมันจะบอกไม่ได้เนาะว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง ก็คือให้ความรู้สึกที่แต่ละวันฉีดก็คือได้ไม่เหมือนกันจริงๆ ส่วนมากเราจะฉีดอยู่ที่ 5-6 สเปรย์นะคะ แล้วเขาก็กระจายตัวดีมากเลยในช่วงแรกๆเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่มันจะไม่ได้พุ่งไปเตะจมูกนะ มันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ลอยไปเตะจมูกใคร มันไม่ใช่กลิ่นที่ตะโกน แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนบริเวณรอบตัวเราค่ะ เหมือนมันเป็น bubble กลิ่นมันชัดนะ ค่อนข้างชัดเลยทีเดียว ตัวนี้อยู่กับผิวเราได้ค่อนข้างจะนานเลย 8-10 ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ไปไหนได้บ้าง ตัวนี้ใส่ไปทำงานได้สวยมากๆ อารมณ์แบบผู้บริหารเป็น CEO สาวแบบนั้นนะคะ เราจะไม่ค่อยหยิบตัวนี้เข้ามาใส่ในวัน casual นะ คือเรารู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่พิเศษ มันไม่ควรจะมาแบบพิเศษทุกวันอะแล้วตัวนี้นะคะ ออกงานอีเวนต์สวยมากๆ ไปเดทได้ไหม ตัวนี้ออกเดทได้นะคะ สิ่งที่เราคิดว่าตัวนี้มันเดทได้สวยงามเนี่ย คือเป็นเดทในช่วงกลางวัน แล้วก็จะเลือกเป็นแบบในการเดทในครั้งแรกๆ ทำให้เขาประทับใจเรา แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่จิตใจดี อยากมาดูแลอะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่กลิ่นที่แบบเซ็กซี่มาก หรือว่าเย้ายวนอะไรแบบนั้นเนี่ย เราจะไม่ได้ในน้ำหอมตัวนี้นะคะ ไปจิมไม่เข้ากันเลยค่ะ ไปคลับ โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยนะคะ มันเป็นกลิ่นที่สุภาพเกินกว่าที่จะเอาเขาไปใช้ในคลับอะค่ะ จะไม่ใส่อยู่บ้านเลยนะ เพราะความสิ้นเปลืองของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ ลืมบอกราคาไปนะคะ อย่างที่บอกนะคะ บ้าน Creed เนี่ยเขาใช้วัตถุดิบชั้นดีมาปรุงในน้ำหอม ราคาของเขาก็จะแพงสูงขึ้นตามไปด้วยน้ำหอมตัวนี้ ไซส์นี้นะคะ 75 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 445 เหรียญนะคะ retail อเมริกา ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคุณผู้หญิงค่ะ สาวแบบจ๋าๆเลย สายแบบสาวหวานจ๋าๆเลย อายุน่าจะสักแบบ 25 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ก็เนาะมีเงินหน่อยนะ <laughs> จะใช้กลิ่นแบบนี้ได้ กลิ่นที่เป็นทางการค่ะ มีความเป็นทางการ อย่างเวลาเราเลือกใช้น้ำหอมเนี่ย เราก็จะเลือกตามเสื้อผ้าที่เราใส่เนาะ กลิ่นนี้ให้ความรู้สึกว่าวันไหนที่เราอยากแต่งตัวแบบเป็นทางการหน่อย สุภาพหน่อย เรียบร้อยหน่อย เราก็จะเลือกใช้กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นมันดูแบบเป็นคนดีจังเลยอะน้ำหอมตัวนี้นะ ช่วงสปริงกับซัมเมอร์นะคะ เข้ากันมากๆสุดๆเลยแล้วอย่างเมืองไทยนี่ก็เหมาะมากๆเช่นกัน ส่วนตัวทางเรานะคะ เราอยู่ลาสเวกัสเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ฤดูด้วยกัน ถึงแม้ว่ากลิ่นเนี้ยช่วงฤดูหนาวมากๆ เราอาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้เขาอะเพราะกลิ่นมันอาจจะมีความเข้มข้นไม่ได้มากพอที่จะผ่านอากาศหนาวๆแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าช่วงหน้าหนาวที่เราใส่อะกลิ่นมันออกมาเป็นดอกไม้สะอาดสะอาดอะค่ะส่วนมากที่เราจะใช้กลิ่นนี้นะคะ เราเลือกใช้วันที่เป็นวันดีๆของเราวันที่เราจะต้องออกไปทำอะไรที่มันพบปะกับผู้คนค่อนข้างจะเยอะหน่อยเราก็จะเลือกใช้กลิ่นนี้เพราะเราคิดว่าใครดมกลิ่นนี้ก็น่าจะชอบได้ไม่ยากเลย แต่ว่าเราไม่แนะนำให้บลายๆนะคะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นดอกไม้ กลิ่นนี้อาจจะไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ที่คุณเคยพบเจอดอกไม้ทั่วไปอะมันจะมีความสว่างมันจะมีความโปร่งนะแต่ตัวนี้มันไม่ใช่เพราะด้วยที่ว่ามันไปผสมกับ ambergris เนี่ยมันก็เลยจะออกมาเป็นกลิ่นแบบ marine แบบนิดๆนะคะตัวนี้มันให้ความรู้สึกว่าแพงแบบกลิ่นผู้ดีอะกลิ่น old money รวยอะเป็นคนสวยแล้วเป็นคนรวยแบบนั้นเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะมันเหมาะมากๆเลยนะคะ กับกลิ่นของเจ้าสาวคนไหนที่เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเนี่ยลองไปหาดมกลิ่นนี้ดูนะคะ มีใครเคยใช้มีใครเคยลองดมกลิ่นนี้แล้วบ้างนะคะคอมเมนต์มาบอกกันมั้งเลย อวดเลยก็ได้ค่ะว่าฉันก็ใช้กลิ่นนี้เหมือนกันนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมา จบการรีวิวน้ำหอม Love in White จากบ้าน Creed กันลงไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจในน้ำหอมกลิ่นนี้สำหรับเจ้าสาวที่กำลังมองหากลิ่นในวันพิเศษของคุณนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้ว วันนี้ก็ฉีดเลยเนาะ เวลาฉีดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ หอมมากสวยมากแล้วก็แพงมากจริงๆค่ะกลิ่นคนสวยมีตังค์อะ